ทำไมภาพมันสะท้อนนะ หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสาม เทส <coughs> หนึ่งสองสามเทส เลขนำโชค ฉบับพิเศษ นะ สวัสดีทุกๆคนฮัลโหลหนึ่งสองสาม แม่ได้ยินเสียงไหม เออก็คงได้ยินเสียงนะ ดูจาก ตรงหน้าจอ ก็ขอให้มันติด ให้ให้มันติดตลอดไปสัญญาณคงไม่สะดุด <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับนะให้มากันเยอะๆนะ กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์คลิป คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดในเรื่องของเลขนำโชคประจำในวันที่สิบหกก่อน นะครับช่วงนี้ก็ ทำไม่ทันนะนะ เออคอมก็เพิ่งซ่อมเสร็จ นะครับอะไรมันเยอะแยะหมดเลยนะเข้าที่ยังไม่ได้เรียบร้อยนะขอเวลาสักวันสองวัน นะครับเดี๋ยวก็จะดีขึ้นสวัสดีครับ คุณ อ่าเกษรา <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะ อันนี้ สวัสดีครับ คุณสุชิตใช่ไหม แล้วนี่ได้ยินเสียงกันชัดนะ คงชัด นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสีย นาฬิกานะเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพูดในเรื่องของ เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลประจำในวันที่ สิบหก ในวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับแล้วก็เป็นวันพุธนะ วันพุธ ดูแบบสดๆกันเลย นะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูใน ดูในแบบหน้าปกของทักษะก่อน อันนี้มันประมาณ เลขก็น่าจะถูกประมาณสักเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เห็นตัวเลขไหมครับ เอ๊ะทำไมหน้าจออาจารย์แล้วมัน มันเป็นแบบ มันกลับกัน <laughs> ตัวอักษรตัวเลขมันกลับงงจริงนะ ของคุณเห็นชัดไหม ตัวเลขมันกลับไหมเนี่ย มันกลับไปคนละทิศคนละทางอะไรนะ เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ นะก็ถือว่าเห็นชัดแล้วนะ อันนี้ตัวเลขที่มีโอกาสออกนะครับก็จะมี สามหก แปดห้าเจ็ด นะเอาตรงนี้ก่อน นะครับแล้วนี่มาดูในส่วน ของดวงดาว ในส่วนของดวงดาว อันนี้คือดาวจรปัจจุบันในวันที่สิบหก นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณไหนอาจารย์จะคำนวณสดๆเนี่ย สดๆจากฟาร์ม นะครับถ้าใครรอได้ก็ รอก่อนนะเออส่วนมากถ้าคนรอได้เนี่ยนะจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง กันเลยนะครับ เดี๋ยวคำนวณสักครู่หนึ่ง สดๆเลย ในวันนี้นะหนึ่ง สอง สามสามเจ็ด สี่หนึ่ง หกสอง สามสี่ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สอง หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามหนึ่งสองสาม เจ็ด สี่ หนึ่ง หก ลัคนา เก้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ เขียนตัวเลขก่อนนะเขียนตัวเลขเห็นก่อน เอานี่ไอ้ที่คำนวณให้มันเป็นเลขไทยแล้วกันนะจะได้ดูแตกต่างกัน จันทร์ ศุกร์ ศุกร์ เสาร์ พุธ อาทิตย์ อันนี้นะ คงครบเรียบร้อยแล้ว นะครับเออ อ่ะให้ดูตัวเลขนะ แทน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  แทนแทนแทน ของคุณเห็นชัดไหมทำไมคนหน้าจออาจารย์มันเลขมันกลับตาลปัตรมันกลับด้านกัน อันนี้อันนี้คืออาทิตย์นะเลขหนึ่งสี่ อันนี้ศูนย์สามแปด สี่เก้าห้า หกเจ็ดสอง นะครับเดี๋ยวจะมาดูในแต่ละลัคนาราศีเอาวัน ปัจจุบันกันก่อนนะเอาดาวจรปัจจุบันกันก่อนนะ ว่าราศีไหนจะมีโชคลาภบ้าง นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง มาเริ่มต้นที่ ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษนะครับคุณจะมีโชคลาภอยู่ไหมยังมีอยู่ นะ ในดวงชะตาของคุณ สองสาม ทำไงพืชหัดมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตั้งใหม่ตั้งใหม่ กินไปได้ไงวะเนี่ย อันนี้นะชาวลัคนาราศีเมษนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อะไรนะ มืดมองไม่ชัด ทำไมอะ มืดมองไม่ชัด ชัดไหม ชัดยัง นะชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในดวงชะตานี้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะดาวเกตอยู่ในภพลาภะ ของคุณเนี่ยยังมีเลข เก้ากับ หนึ่ง สอง นะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับให้คุณก็ เก้ากับหนึ่ง สองได้นะของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แต่คุณก็มีรายจ่ายนะก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี นะครับ ของคุณอาจจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของโชคลาภของคุณจะมีไหมเนี่ย มีไหมลาภะโชคลาภยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับดาวพระพฤหัสบดียังจะเป็นมรณะอยู่ ลาภะมรณะโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เลขอะไรก็ ก็เล่นพอประมาณก็พอนะครับของคุณก็เลขสี่พอได้ นะเลขสี่ก็ยังได้อยู่ นะครับแล้วก็นอกนั้นคุณก็ไปหาเพิ่มเติมเอาเอง นะในเรื่องของ เลขอีกตัวหนึ่งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะครับก็ยังมีเลขศูนย์เลขสามยังอยู่ในภพลาภะ นะก็มีโอกาสที่จะนำโชคลาภมาให้ นะครับในดวงชะตาของคุณ เลขศูนย์สามนะราศีเมถุน ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎของคุณเนี่ยดาวศุกร์กุมลัก นะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยของคุณเนี่ยก็มีดาวพระราหู ดาวพระราหูจะนำโชคลาภมาให้ นะครับคือชาวราศีกรกฎเนี่ยในในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง นะคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับเพราะดาวดาวราหูเกี่ยวข้องกับ อ่าผับเทคบอลบาร์โมเมาพวกนี้ <laughs> โชคลาภด้วยลอตเตอรี่ด้วย นะก็มีโอกาสหนึ่งปีนะครับที่คุณจะได้เพราะฉะนั้นเลขแปดก็จะนำโชคลาภมาให้นะในส่วนของเลขอื่นๆเนี่ยนะครับก็ หาให้คุณก็ลองไปหาเพิ่มเติม <laughs> มีอยู่ถ้าคำนวณไม่อยู่เดี๋ยวจะบอกให้ตอนช่วงท้าย นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยในดวงในเรื่องของโชคลาภนะครับคือก็มีโอกาสนะ โชคลาภในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับส่วนมากเนี่ยคุณจะได้จากในเรื่องของความฝัน นะถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปซื้อเลขตามในความฝันของคุณได้เลย นะครับเออในช่วงในวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะ คุณจะรู้สึกว่าลุกลี้ลุกลน อารมณ์มักหงุดหงิดนะร้อนเร็วขี้บ่น นะมีเรื่องมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเลขของคุณก็จะมีเลขเจ็ดกับห้า เลขเจ็ดกับห้านะก็มีโอกาส นะครับของชาวลัคนาราศี สิงห์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันนะครับของคุณก็จะมีเลขหกนะเป็นเลขนำพาโชคลาภ ให้ประสบความสำเร็จ นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะเลขหก นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีเพราะดาวอาทิตย์ยังเป็นเกษตรอยู่นะครับก็จะมีโชคลาภเต็มที่สวัสดีสวัสดีครับนะจากเยอรมันใช่ไหมอะไรชัดแล้วไม่ชัดคืออะไรล่ะ <laughs> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะ เอออาจารย์ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย นะครับอันนี้ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีเลขหนึ่งสอง นะครับแล้วก็เลขเก้า นะก็มีโอกาสนะครับก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับในเรื่องของโชคลาภ เลขสี่เป็นเลขนำโชคนะครับแล้วก็ให้คุณขอพรนะจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน นะจะนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จด้วย นะครับของชาวราศีพิจิกนะให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวราหูเล็งลัคนายังไงก็ดี นะครับเออดีไปหนึ่งปีครึ่งแน่นอนไม่ต้องไปกลัวนะจากอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยดาวศุกร์ก็มรณะลาภมรณะก็ไม่ต้องไปใส่ใจในเรื่องเลขโชคลาภมากมายนัก นะครับแต่ก็ให้เล่นพอประมาณก็พอนะอย่าไปเสี่ยงเยอะในช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรก็ยังพอเสี่ยงได้ นะครับเลขแปด นะเลขแปดก็มีโอกาสนะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> จะจะเห็นเลขที่คำนวณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดาวเกตยังกุมรักอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เลขจากความฝัน นะฝันอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้รีบไปฝันถ้าเหลือเวลาไม่กี่วันเอง นะ วันนี้ใช่ไหมวันที่สิบสาม เดี๋ยวดูสิ ต้องดู ข้างขึ้นข้างแรม สิบสอง ถ้าใครฝัน ถ้าใครฝันวันนี้นะ แหมมีโอกาสที่ดีนะเป็นอนาคตของผู้ฝัน นะครับหรือถ้าใครฝัน ในแรมสิบสามค่ำก็จะเป็นความจริง นะก็อีกวันหนึ่งนะคุณฝันถึงตัวเลขเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับในช่วงระยะเวลานี้เลขของชาวราศีกุมเนี่ยจะมาจากความฝัน เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เลขห้ากับเจ็ด นะครับเลขห้าเลขเจ็ดด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ส่วนมากของคุณเนี่ยก็ เลขหกพอได้เออเลขหกนะอยู่ในภพปุตตะปุตตะก็คือการเสี่ยงโชคการพนัน นะครับปุตตะเนี่ยมันแตกต่างจากลาภะไม่เหมือนกันปุตตะเนี่ยอาจจะต้องตื่นเต้นหน่อยลุ้นหน่อยนึง <laughs> เพราะฉะนั้นเลขหกของคุณก็มีโอกาส นะครับเออของชาวลัคนาราศี มีนนะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาถึง ในส่วนของเลขที่อาจารย์ได้คำนวณ ไว้ นะครับ ตามนี้แหละนะ เลขที่คำนวณไว้เดี๋ยวอาจารย์จะวงไว้ให้ นะครับเลขที่เด่นๆ เห็นไหม เลขที่เด่นๆที่อาจารย์วงไว้นะครับ อันนี้ ที่ชี้นะ วงไว้ สามแปด แล้วก็นี่กลุ่มนี้ จะมีห้าหกเจ็ด ที่เด่น นะครับที่เด่นก็จะมีสามแปด ห้าหกเจ็ด เอออาจารย์ก็จับคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเอาแค่นี้ก็พอนะ ก็จะมีห้าหกห้าเจ็ดแปดเจ็ดสามแปด เจ็ดสามหกสาม แปดหก ห้าแปดห้าศูนย์ ห้าสามหกศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งเก้า ห้าเก้า นะครับ จดทันไหม สวัสดีทุกๆคนนะก็ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันเลย นะทุกๆคนนะครับ โอเคนะมีอะไรจะถามอีกไหมอาจารย์ได้บอกเลขนำโชคไปแล้ว นะครับ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะโอเคดึกแล้ว นะดึกแล้วต้องเข้านอนนะ <laughs> ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีแล้วมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปแล้วนะ